สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาให้คำตอบนะคะ ว่าใครที่เข้าถึงสมาธิจิตแล้ว สมาธิจิตในที่นี้ที่แก้วหมายถึงคือสมาธิของจิตวิญญาณนะคะ ผู้เข้าถึงระดับจิตวิญญาณค่ะ ผู้ที่เข้าถึงระดับจิตวิญญาณ สมาธิจิตวิญญาณแล้วจริงๆเนี่ย จะไม่ใช่ผู้ที่เรียนรู้ตามตำรานะคะ หรือว่าเป็นนักจิตวิทยา ผู้นี้เนี่ยไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณเลยนะคะ แต่ผู้ที่เข้าถึงจิตวิญญาณแท้ มีสมาธิในจิตวิญญาณแท้ของตัวเองเนี่ย จะเป็นผู้ที่เรียนรู้ด้วยตัวเอง มีความมีเอมพาธี มีความมีเมตตา และก็ประสานกับการทำสมาธิค่ะ นั่นแหละค่ะ ถึงจะเข้าถึงจิตวิญญาณแท้หรือเข้าถึงสมาธิจิตได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะถามว่าแล้วคนที่เขาเรียนรู้เป็นนักปฏิบัติ หรือว่าไปเรียนรู้ด้วยวิธีต่างๆเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณได้เลยหรือ มันมีค่ะ ที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณได้ แต่คนผู้นั้นต้องมีความเป็นเอมพาธีมีความมีเมตตา มีการเข้าถึงอารมณ์ และก็รับรู้ถึงอารมณ์ของผู้อื่น เข้าใจในสภาวะของผู้อื่นที่ผู้อื่นเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นอย่างไรก็ตาม แต่คนผู้นั้นมีความมีเมตตา มีการเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นพื้นฐาน และก็ไปควบคู่กับการเรียนรู้เปิดตำรา ก็จะสามารถเข้าถึงสมาธิจิตได้ค่ะ แล้วทีนี้ การเข้าถึงสมาธิจิตจะมีอาการอย่างไร มันเป็นระบบ มันเป็นแกนที่ซับซ้อนนะคะ มันรู้สึก ถ้าเกิดว่าพูดให้ฟังเป็นคำพูด หรือเขียนออกมา หรือบรรยายออกมาเนี่ย คนฟังที่เข้าไม่ถึงจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันซับซ้อนจังเลย แต่จริงๆแล้วผู้ที่เข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณได้จริงๆเนี่ย มันเข้าไปตามแกนระบบ ตึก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  ซึ่งมันไม่ได้ซับซ้อน แต่มันเป็นแนวทางที่เหมือนเราวิ่งไปกับยานอวกาศอย่างนี้ค่ะ ผู้ที่เข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณได้นะคะ จะรับรู้ในอารมณ์ตัวเองก่อน ไม่ใช่การทำสมาธิกรรมฐานแล้วรับรู้เข้าถึงจิตนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ นี่คือระบบของจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณแท้นั้นหมายถึงความเป็นจริงของตัวเราที่อยู่ดีฟก้นลึก หรืออยู่ใน number one ของสิ่งที่เราเป็นจริงๆ นั่นก็คือเริ่มต้นแรกคุณจะรู้ในระบบของการเรียนของศาสนาก่อนค่ะ และเข้าไปถึงการรับรู้ของอดีตชาติตัวเอง หรือว่าอีกมิติหนึ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเป็นร่างทรง หรือว่ารับรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองเป็นเทพองค์ไหน และหลังจากนั้นก็จะเจอความเจ็บปวดของอารมณ์ของตัวเองในชาติปัจจุบัน หรือชาติภพภพอื่นที่สะสมกัน นั่งอยู่ในกล่อง กล่องหนึ่ง เป็นกล่องมืดๆ กล่องดำๆ นั่นคือตัวอารมณ์ ตัวชั้น ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ เราจะเรียกว่าสภาวะจิตนะคะ ก็จะไปเจอจิตนั้นก่อน เมื่อไปเจอจิตนั้นก่อนแล้ว เราจะรู้สึกรักโอบกอด แล้วก็ให้อภัยกับความรู้สึกเจ็บปวดต่างๆของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นคุณจะพบเจอจิตวิญญาณของตัวเอง จิตวิญญาณของตัวเองนั้นหมายถึง เมื่อคุณให้อภัยความรู้สึกโกรธ คุณเข้าถึงอารมณ์ต่างๆของตัวเองได้หมดแล้วนะคะ เคลียร์กันหมดแล้ว คุณก็จะเห็นว่าตัวคุณเป็นใคร อาจจะเป็นนางฟ้า อาจจะเป็นพระแม่กวนอิม อาจจะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นี่คือจิตวิญญาณแท้ของแต่ละบุคคล แต่เมื่อคุณรู้ถึงจิตวิญญาณแท้ของตัวเองแล้ว คุณจะรู้สึกจบทันที คุณจะไม่เป็นนู่นนี่นั่น คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะแต่งตัวเป็นเทพ เพราะคุณรู้แล้ว มันจะเป็นอาการที่รู้และปล่อย จบ และคุณก็จะเข้าสู่สภาวะจิตวิญญาณแท้ในตัวเอง นั่นคือการเข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณ และทำให้คุณรับรู้ในสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง ในจิตวิญญาณของตัวเอง นี่แหละค่ะคือผู้ที่เข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณ หรือเข้าถึงสมาธิจิต เรียนรู้แล้วก็พบเจอจิตวิญญาณแท้ของตัวเองแล้วนะคะ ไม่ใช่ผู้ที่ไปเรียนในตำรา หรือผู้ที่ยังมองผู้คนในภายนอก เข้าใจได้ค่ะว่าคนที่เรียนรู้กับตำราก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเริ่มต้นจากการที่คุณต้องรู้จักอารมณ์ตัวเอง รู้จักอารมณ์ผู้อื่น มีความเป็นเอมพาธีเข้าใจอารมณ์เข้าใจความต้องการของผู้อื่นก่อนเสมอ นั่นแหละค่ะ มันจะคือเส้นทางนำพาคุณไปสู่การพบเจอสมาธิจิต คุณสามารถเรียนรู้กับผู้อื่นได้ค่ะ สามารถเปิดตำราได้ แต่คุณจะเข้าไม่ถึงเลย ถ้าคุณไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ถ้าคุณไม่มีความมีเมตตา ถ้าคุณไม่เข้าใจในความต้องการอารมณ์ของผู้อื่น คุณจะไม่เข้าถึงจิตวิญญาณของใครได้เลย แม้กระทั่งของตัวคุณเองค่ะ สำหรับตัวแก้วนะคะ แก้วเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณตั้งแต่เกิดเลยค่ะ แล้วก็แก้วไม่เคยเปิดตำรา ไม่เคยเรียนรู้ แก้วไม่เคยรู้เรื่องจิตวิทยา ว่าอาการอย่างนี้หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร บุคคลที่เรียนรู้หรือจิตวิทยาถูกต้องค่ะ นั่นคือแกนสมอง ซึ่งส่งผลออกมาทางกายภาพด้านนอก แต่ไม่ได้หมายถึงจิตวิญญาณค่ะ มันหมายถึงแค่แกนสมอง คุณสามารถเรียนรู้กับเรื่องจิตวิทยาได้ในพฤติกรรมอาการของแต่ละบุคคลออกมา ซึ่งมันมีผลกับแกนสมอง และแสดงออกมา แต่ถ้าคุณจะเรียนรู้เรื่องจิตวิทยา และจะทำให้คุณเข้าถึงจิตวิญญาณแท้ของผู้คน คุณทำไม่ได้ค่ะ นอกจากคุณจะมีความเป็นเมตตากับตัวเองก่อน ในระดับหนึ่ง และคุณไปเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาด้วย ควบคู่กันไป อย่างนั้นคุณสามารถที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณแท้ สามารถที่จะเข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไปเรียนรู้อย่างเดียว คุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ คุณจะเข้าได้แค่ระดับกายภาพ ระดับภายนอก แค่ภายนอก การแสดงของภายนอกที่มันสื่อกับแกนสมอง แต่แกนสมองด้านหน้าที่มันเป็น เอมพาธี เป็นความมีเมตตา เป็นความเห็นอกเห็นใจ เป็นการเข้าสู่อารมณ์ผู้อื่น เข้าสู่จิตวิญญาณผู้อื่น มันจะไม่สามารถเข้าถึงได้เลยค่ะ แกนข้างหน้ามันจะปิดไปเลยนะคะ เพราะคุณจะไปเรียนรู้แค่สมองที่มันคิดและการกระทำออก คิดและการกระทำออก แต่ด้านสมองด้านหน้าที่มันเป็นจักระดอกบัวค่ะ มันไม่สามารถเปิดปัญญาของคุณได้ เพื่อที่จะเข้าถึง แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาผู้อื่นได้ ไม่สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือข้อแตกต่างของการเรียนรู้จากตำรากับเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะถ้าคุณจะเข้าถึงจิตวิญญาณแท้ ทำสมาธิจิตวิญญาณแท้ หรือเป็นนักพลังจิต คุณสามารถไปเรียนได้ค่ะ แต่คุณจะได้แค่จิตวิทยา ได้การดึงดูดให้คนเข้าถึงแค่ภายนอก แต่คุณไม่สามารถที่จะรักษาเขาภายในได้ เหมือนกับขออนุญาตพูดนะคะ แต่ไม่ได้ discredit นะคะ เหมือนอย่างกลุ่มด็อกเตอร์ หรือว่าคุณหมอ เขาไม่ได้เรียนรู้ทางด้านอารมณ์ด้วยความเป็นจริง แต่เขาเรียนรู้ทางจิตวิทยาคือการกระทำภายนอก เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาต่อให้รักษายังไงก็ตาม พวกเขาก็ต้องมียาควบคู่ไปด้วย แต่ไม่ได้รักษาจากภายในด้วยการ ฮีล ฮิล ฮิลจากข้างในอย่างนี้ออกมาค่ะ เพราะคนเหล่านั้นยังมองแค่ข้างนอก ไม่ได้รักษาถึงสภาวะภายใน ซึ่งจริงๆแล้ว คนเราไม่ว่าจะเป็นอาการป่วย หรือว่าเกิดอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นมันมาจากภายในทั้งหมดค่ะ จากภายในสู่ภายนอก จากภายในถึงทำให้คุณป่วย จากภายในถึงทำให้คุณมีอาการปฏิกิริยาต่างๆ หรือว่ามองผู้คนคนอื่นในกิริยาต่างๆ นั่นคือหมายถึงคุณยังไม่เข้าถึงสมาธิจิตวิญญาณค่ะ เพราะคุณยังไม่เข้าถึงอารมณ์ ไม่รับรู้ว่าอารมณ์ของคนคนนั้น เวลาเขาทำแสดงอารมณ์แบบนี้ออกมา หรือเขาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ออกมา มันหมายถึงอะไร แต่คุณจะเข้าใจในแค่คำพูดที่เขาแสดงออกมา หรือคำพูดอะไรที่มันไม่เข้าพวก ไม่ ไม่เข้ากับสิ่งที่คุณคิด หรือว่าเขาไม่เห็นดีเห็นงามกับคุณ คุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกไม่ควร และก็มันจะทำให้คุณมีอารมณ์โกรธ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ นั่นคือคนที่ไม่ถึงเข้าถึงสมาธิ มันไม่ได้หมายถึงว่าปฏิกิริยาของคุณ แสดงออกมาเป็นอย่างไร และคุณจะหมายถึงอย่างไร แต่ถ้าเกิดคนที่มีความเอมพาธีเข้าถึงความจิตวิญญาณสมาธิจิตแล้วจริง จะรู้ได้ถึงจิตภายในอารมณ์ ที่มันซ้อนอยู่ก่อนถึงจิตวิญญาณ นั่นก็คือตัวอารมณ์ที่แก้วพูดในตอนแรกค่ะว่าคุณจะพบเจอตัวอารมณ์ตัวนั้นของคุณก่อน นั่นคือตัวอารมณ์ที่เป็นความทุกข์ความเศร้าความที่คุณเคยโกรธผู้อื่น เอ่อ อารมณ์ต่างๆที่มันเป็นความเจ็บปวด ก่อนที่คุณจะเจอจิตวิญญาณแท้ตัวเอง คุณจะเจอจิตตัวนั้นก่อนที่อยู่ในกล่อง กล่องหัวใจ กล่องภายในของคุณ นี่คือผู้ที่เข้าสู่สภาวะสู่สมาธิจิต แล้วก็เข้าไปสู่ถึงกระบวนการจิตวิญญาณ และจะทำให้คุณเป็นนักพลังจิต นี่แหละค่ะ สิ่งต่างๆในข้อแตกต่าง และก็คือสิ่งที่แก้วจะมาบอกว่า ใครที่เป็นนักพลังงาน และใครที่มีสมาธิจิตวิญญาณ ใครที่มีสมาธิจิตที่ไม่ใช่สมาธิกรรมฐานนะคะ สมาธิกรรมฐานเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องเคลียร์เรื่องแกนสมองของคุณได้ แต่สมาธิจิตวิญญาณไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีปฏิกิริยาที่ดูเป็นคนมีน่า น่าเชื่อถือ หรือคำพูดที่น่าเชื่อถืออย่างเดียว แต่คุณมีความเอมพาธีมีความมีเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเข้าใจในอารมณ์ นั่นแหละค่ะ คุณถึงเป็นนักพลังจิต คุณถึงเป็นนักสมาธิ เป็นผู้เข้าถึงจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นผู้ที่รักษาผู้คนด้วยจิตวิญญาณ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา ใช้พลังจิตในการรักษาผู้คนและรักษาตัวเองได้ค่ะ แก้วหวังว่าคลิปนี้จะ เป็นคำตอบที่ดีให้กับทุกท่านที่กำลังเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาหรือว่าเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับเลเวลไหน วัดจากตัวคุณเองได้ง่ายๆเลยค่ะ ว่าเวลาที่ใครมาทำให้คุณ ขุ่นเคืองใจหรือว่าใครที่มีความเห็นต่างกับคุณ เขาทำให้คุณโกรธหรือไม่ ถ้าคุณยังโกรธเขาอยู่นั่นหมายถึงว่าคุณ แค่อยู่ในชั้นอารมณ์ แต่คุณยังไม่เข้าถึงสภาวะจิตวิญญาณค่ะ เพราะตัวคุณเองยังไม่ผ่านจุดอารมณ์ความเจ็บปวดของตัวเอง คุณยังไม่เจอ คุณยังไม่ไปปลดล็อกความเจ็บปวดของตัวเองที่มันนั่งอยู่ในกล่องกล่องนั้นก่อนที่จะถึง ชั้นจิตวิญญาณแท้ค่ะ คุณยังไม่ไม่ได้ปลดล็อกเขา ยังไม่ได้รับเข้ามาโอบกอด ยังไม่ได้รับเข้ามาใน พบเจอในจิตวิญญาณแท้ด้วยกัน คุณยังกักขังเขาเอาไว้อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ยังไม่เจอสภาวะจิตวิญญาณแท้ คุณยังไม่อยู่ในสภาวะที่เป็นสมาธิจิต ซึ่งสมาธิจิตเนี่ยอยู่ข้างในค่ะ ไม่ใช่การกระทำภายนอก แต่คุณสามารถไปเรียนจิตวิทยาได้เพิ่มเติมเพื่อที่จะควบคู่กับกิริยาด้านนอกได้ แต่ไม่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ที่มีสมาธิจิตวิญญาณแท้หรือผู้ที่พบเจอจิตวิญญาณแท้แล้วเนี่ย ก็จะแสดงอาการบุคลิกออกมา ที่มันเป็นออร่าอยู่ข้างใน แสดงออกมาให้ผู้ที่มีออร่าด้วยกันเห็นค่ะ ย้ำนะคะว่าให้ผู้ที่มีออร่าด้วยกันเห็นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลองสำรวจตัวท่านเองดู และก็ลองทบทวนดูว่าที่จริงแล้วท่านต้องการอะไรกับตัวเองกันแน่นะคะ แก้วหวังว่า คลิปนี้เนี่ยจะทำให้จิตวิญญาณชั้นอารมณ์ของท่านเนี่ยเคลียร์ไปนะคะ และถ้าใครอยากจะพบเจอ กับ ตัวอารมณ์ความเจ็บปวดของตัวเองอยากปลดล็อก ให้มาเจอกับแก้วได้ค่ะ มาปรึกษาแก้วได้ มา private กับแก้วได้ แต่แก้วบอกก่อนนะคะว่าค่าใช้จ่ายของแก้วอยู่ในระดับสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่อยากจะมาเสียเงินกับแก้วเนี่ย สามารถเรียนรู้ดูคลิปของแก้วไปเรื่อยๆค่ะ ไล่ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะแก้วเนี่ย ทำเรื่องจิตวิญญาณมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มาทำจริงๆจังๆเป็นสิบปีแล้วค่ะ มันเลยคำว่าศาสนาไปแล้ว ในวิธีการของแก้วนะคะ ซึ่งผู้ที่เข้าใจเนี่ยจะต้องเลยเรื่องหลักศาสนาไปแล้วค่ะ เลยเรื่อง การมองผู้ผู้อื่นแต่ภายนอก แล้วก็ ไม่แบ่งแยกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เหนือสภาวะ ชั้นศาสนาแล้วค่ะ วันนี้แก้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ